สวัสดีทุกท่านนะ Chanaveee อยู่พระประแดง เที่ยงบ่ายหิวหิวหาอะไรกินก่อนนี่สะพานใหญ่ ตรงนู้นวัดกลาง ที่ผมชี้ไปนี่ก็คือคลองลัดหลวง ซึ่งจะติดกับคาเฟ่เจ๊กลงองของไอ้หมวยหมวยเพื่อนผมเองนะ แต่วันนี้อยากจะกินแบบยำยำแซ่บแซ่บส้มตำน้ำตกหน่อยตามผมมาว่าร้านไหน นะ มันจะปลอดโปร่งโล่งสบายเย็นๆริมคลอง สวัสดีน้องโบครับ สวัสดีคุณพ่อครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ น้องโบ
สวัสดีค่ะ
เราร้านใหม่ป้ายแดงเลย ของเราชื่อร้านอะไรครับน้องโบ
ป้ายแดงค่ะ เจ๊โบส้มตำยำแซ่บค่ะ
อ๋อ ก็มีอาหารตามสั่งไหม
มีค่ะมีกะเพรามีหมูเอ่อมีข้าวกะเพราข้าวผัดพริกแกงข้าวผัดหมูกระเทียมมีทุกอย่างเลย
อย่างนี้ก็ไม่ได้ว่ามีแค่ข้าวเหนียวส้มตำน้ำตกก็ยังมีอาหารตามสั่งได้ด้วย
ใช่ค่ะ
เครื่องดื่มมีอะไรบ้างเอ่ย
ก็จะมีเป็นน้ำอัดลมอย่างเงี้ยค่ะน้ำเปล่าน้ำอัดลมมีเป๊ปซี่น้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้มอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใครอยากจะกินชากาแฟคาเฟ่เจ๊กลงโอ่งของหมวยหมวยเพื่อนผมติดกันเลยนั่นเองนะอ่ะแต่วันนี้รู้สึกพี่อยากจะกินแบบ
ค่ะ ด้านนี้
อาหารอีสานส้มตำนี้เรียกได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
คือได้ข่าว พี่ได้ข่าวน้องโบหนูทำน้ำตกหมูอร่อยมาก
ค่ะ <laughs>
เดี๋ยวเอาพี่หนึ่งจานนะครับเสร็จแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งแต่วันนี้อยากกินส้มตำอ่ะทั้งโบ
จ้ะ ค่ะ ได้ค่ะ
หมวยหมวยบอกว่าเจ๋งอ่ะลองหน่อยแต่วันนี้มีเฉพาะกิจนิดนึงรู้พี่รู้สึกว่าพี่อยากจะตำส้มตำเองได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญเลย
แต่ให้น้องโบเป็นคนใส่เครื่องปรุงนะ
ได้ค่ะ
อ่ะโอเคเริ่มเลยอันนี้วางตรงนี้ได้ไหม โคกโคกวางนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
มาเริ่ม เอาละจะกินได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันมาถึงเราจะต้องใส่น้ำใส่อะไรก่อนไหนอธิบายหน่อยใส่ให้พี่ฟัง
ตอนแรกก็จะเป็นพริกอะค่ะจะเป็นมีพริกสดหรือพริกแห้งแต่โบอะจะใช้ผสมกันเพราะว่า
อ๋อมิกกันเลยดี
ใช่มีกันเลยจะดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นปลาร้าปลาร้านี่ก็สูตรทำเองเฉพาะบอกไม่ได้
อ๋อ อ๋ออันคือมันจะ
<laughs> ใช่
อันนี้อันนี้มันของลับของเด็ดห้ามบอกไม่ได้เลย
ใช้ของแต่ละร้านไม่ได้ไม่ได้
นะฮะเสร็จแล้วเวลาคนมาสั่งเนี่ยเราสามารถเลือกความเผ็ดได้ไหมครับโบครับ
ค่ะ ได้ค่ะก็คือเผ็ดไม่เผ็ดเลยก็ไม่ใส่พริกเลยเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากเผ็ดเผ็ด
ก็ได้ โคตรเผ็ด
โคตรเผ็ด
เหมือนหม่ำจกมกสุนารีราชสีมากินแบบเผ็ด
สั่งได้เลยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ก็ได้ โบจัดให้ได้
ได้ค่ะ
อ่ะวันนี้พี่เอาเผ็ดน้อยอ่ะแล้วเราตอนนี้เราใส่อะไรบ้างนอกจากเออพริกแล้วปลาร้าแล้วก็ถั่วฝักยาวแล้ว
ก็จะมีมะเขือเทศค่ะ
อ่ะน้องโบทำเลยครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราจะหั่นมะเขือเทศใส่นะคะ
ตื่นเต้นมากถือสาก เราได้รับการอนุญาตจากน้องโบและคุณพ่อนะครับไม่ได้อยู่มาแหกปากแล้วตบหัวทิ่มนะบอก
<laughs> อ่า อันนี้จะเป็น มะเขือเทศค่ะไม่ต้องแรงมากนะคะเดี๋ยวมันจะเละ
อ๋อคือ
อ่านิดหน่อยใช่ใช่ค่ะ
คุกคุก ตื่นเต้นนะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะแล้วก็มะนาวค่ะ
เราใช้มะนาวสด
สดค่ะ
อุ้ยแล้วช่วงมะนาวแพงทำไงอ่ะ
เราก็ต้องใส่ให้ลูกค้าค่ะเพราะว่าถ้าเป็นมันต้องมะนาวสดเท่านั้นค่ะ
อ๋อ มันเป็นสิ่งที่เลียนแบบไม่ได้นะไอความเป็นมะนาวแท้เราอ่ะ
ไม่ได้ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่ามะนาวหน่อยนะคะใช่
อุ้ย
ทีนี้ถ้าเป็นแบบว่าอีสานนิดนึงเขาจะใส่
อะไรเอ่ย
มะเขือด้วยค่ะ
อ๋อเอาตามสูตรของน้องโบเราเลย
หั่นมะเขือเข้าไปด้วย ใช่ใช่ค่ะ อีสานนิดนึงหั่นเข้าไป
กินได้ไม่ได้ เดี๋ยวรู้นะ
อ่า
อ่ะก็คลุกคลุกเป็นพิธีอ่ะ
ใช่ค่ะก็ได้ละทีนี้จะเป็นค่า
อ่ะ
signature เลยจะเป็นตำกุ้งสดกุ้งโบจะแช่เย็นไว้ตลอดเลยใช่
อ๋อ อ้าวอย่างนี้ก็ได้เหมือนของสดๆเลยอ่ะสิใช่ไหม
ใช่ค่ะจะฟรีไว้จะเย็น
อ๋อ
จะคอยมาดูไม่ให้มันแข็งมากอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่อันนี้จะเป็นตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดนะ
ใช่ค่ะ
เลิศ
แล้วก็ตัวนี้มะละกอนะคะจะมีทั้งมะละกอแล้วก็มีไหลบัวด้วยแล้วแต่ลูกค้าเลือก
อ๋อเลือกได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็ใส่มะละกอลงไปก่อนมะละกอก็ใส่ไปเลย
อ๋อ
อ่าอันนี้ตำได้เลยค่ะ
ตอนเด็กๆอะผมนึกว่ามันตำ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 ให้เละแต่พอโตมาเราถึงได้รู้จริงๆว่ามันแค่คลุก
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องค่ะคลุกเอา ใช่กุ้งให้ไซส์นี้เลยนะคะ
ใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวก่อนเขาไม่ได้ให้วิญญาณกุ้งกับท่านนะ
<laughs> ไม่ค่ะใช่ค่ะให้หลายตัวด้วย
อ๋อ โอโอเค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 
ค่ะ
อันนี้เราก็คลุก ไม่ใช่ตำนะ
ใช่ค่ะ ค่ะคลุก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 เนี่ยค่ะ
คลุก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 
อีสานหน่อยก็ใส่ใบผักชีฝรั่งใบเลื่อยค่ะถ้าเป็นตำกุ้งสดนะคะ
อ๋อ มันจะช่วยให้หอมขึ้น
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญมาดูนี่น้องน้องโบขอขอมือหน่อย
ใส่ถุงมือใช่
เขาใส่ถุงมือทำอาหารนะครับไม่ไม่ใช่ว่าเรามาทำรายการแล้วเราเมคเรื่องแบบนี้ไม่ใช่
ใส่ถุงมือตลอด ไม่ไม่ใส่ทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ทำแบบนี้จริงๆสุดยอดสะอาดคือมันบ่งบอกถึงความอนามัยไง
ทำอย่างนี้จริงๆ <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็คลุกใช่ป่ะครับ
ใช่แค่นี้ก็ใส่จานได้เลยพร้อมเสิร์ฟ
อ่ะ สุดท้ายนี้ให้น้องโบคลุกเป็นพิธีตอนสุดท้ายหน่อยกลัวกินไม่ได้เอาบอกตรงๆเลย
ได้ ก็ จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ
เลิศจบแล้วก็ใส่จานใช่ไหมครับ
ใช่ ใส่ใช่ค่ะ
ครับ จานอยู่ไหนเอ่ยอ๋อเตรียมไว้อยู่ข้างล่างแล้ว
ใช่ จานก็จะเช็ดทุกวันเลย
คือพูดตรงนะผมยังไม่กินนะน้ำลายผมแม่งไหลแล้วเนี่ยเอาพูดตรงหนังแมส
<laughs> ขออนุญาตนะคะ
โอเคครับ ใครใส่ปลาร้าไม่ใส่ก็ได้แต่ตัวเด็ดของเราอ่ะไม้ตายรับอยู่ที่
ใช่ ใช่ ค่ะปลาร้าค่ะ
ไม่บอกใคร
อันนี้แยกครกด้วยนะคะลูกค้าเผื่อลูกค้าบางคนเขาไม่ทานปลาร้าโบก็แยกครกให้ใช่จะมีแยกครกค่ะไม่ได้ว่าเอาครกไปล้างนะแยกเลย
อ๋อ เราก็แยกให้ด้วย น้องโบสอบถามนิดนึงครับ
ค่ะ
เราสามารถณเวลาเนี่ยเราสามารถสั่งผ่านแอปอะไรได้บ้าง
ตอนนี้เพิ่งเปิดใหม่ค่ะพี่โทรได้ค่ะ
โทรมาขอเบอร์หน่อยน้องโบ
โทรได้หรือว่า inbox มาก็ได้นะคะ
ขอเบอร์หน่อยครับผม
ศูนย์เก้าสองค่ะสี่เจ็ดแปดเก้าสี่แปดสี่ค่ะ
อยากอร่อยต้องมากินเองตอนนี้แต่อนาคตเดี๋ยวก็จะมีแอปเองแต่ตอนนี้เดินทางมาที่ร้านแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ
ใช่ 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 เดินทางมาที่ร้าน
ถ้าท่านมากินที่ร้านท่านไม่ต้องกลัวเรื่องที่จอดรถ
มีเยอะแยะเลยค่ะ
มากมายมหาศาลยันวัดกลางกี่ร้อยคันและที่สำคัญมันเย็นเพราะอยู่ริมคลองลัดหลวงโอเคครับ
ใช่ ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมดู
ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่าบอกนะว่าออเดอร์เข้า
สงสัยจะใช่
นะโอเคขอบพระคุณมากครับนาย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราไปน้ำลายแตกกันว่าเป็นยังไงอ๋อคุณพ่อจะอยู่ตรงโซนอาหารตามสั่งใช่ไหมคุณพ่ออ๋อ ท่านนั่งตรงไหนก็ได้นะ CHANAVEE นั่งตรงนี้ก่อนเลย นะ อ่ะ ขออนุญาตถอดแมส ใครใส่แมสแล้วกินได้ทำให้ผมดูด้วยนะ กินเข้าไปหมวยมันโทรมาเพื่อนผมบอกว่าเฮ้ย คอหมูย่างเฮ้ยน้ำตกคอหมูย่างมารู้ผมชอบกินเฮ้ยส้มตำเจ้านี้เฮ้ยโดนว่ะอ่ะมาโดนปุ๊บก็จัดมาเลย ฮะ ใครจะชอบน้ำอัดลมชอบน้ำเปล่าหรือกาแฟชาอะไรก็สั่งได้เลยที่นี่มีพร้อมนะฮะ มีแอปเข้า เดี๋ยวเรียกแอปเข้าเลยนะฮะเรียกว่ามีคนโทรมาสั่งออเดอร์ น้องโบครับเมื่อกี้มีออเดอร์เข้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
แผ่นไหนเอ่ยนี่เดี๋ยวจะหาเมคเรื่องตำกุ้งสดหนึ่งตำซั่วเหรอครับกุ้งสดคอหมูย่างซุปเปอร์เอามีซุปเปอร์ด้วยเหรอ
มีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวรอบหน้ามากิน
ได้
ข้าวเหนียวนะครับอันนี้ อันนี้คือออเดอร์จริงๆอ๋อชื่อโบเหมือนกัน
ชื่อโบเหมือนกัน ใช่เบอร์โทร
ไม่เด็ดจริงเขาไม่สั่งมาขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราโทรมาสั่งก่อนได้แล้วเรามีบริการส่งตรงไหนถึงตรงไหนบ้าง
โบโทรมา ใช่ค่ะ ก็ถ้ามีก็จะเป็นถนนเพชรหึงอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าด้านหลังนี้จะเป็นสองร้อยบาทขึ้นไปจะส่งให้
อ๋อสองร้อยบาทแล้วถ้าคนในซอยวัดบางกระบัวมันก็อยู่ถ้าสุดซอยอย่างนั้นเนี่ยต้องสั่ง limit เท่าไหร่
ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อสองร้อยห้าสิบก็ต่อให้ท่านอยู่สุดริมแม่น้ำสองร้อยห้าสิบขึ้นไปเดี๋ยวเราไปส่งให้
ใช่ ใช่ใช่
โทรมาสั่งก่อนไงขอบคุณมากครับผม กินก่อนต่อไปนะ อือหือ ชื่นใจ อากาศมันถ่ายเทตรงนี้มันโล่งไง เพราะฉะนั้นหมดปัญหาเรื่องกลิ่นนะฮะ ข้าวเหนียวหมวยมันบอกว่า คอหมูย่าง เลิศมากเลือกระดับความเผ็ดได้นะแล้วแต่ท่านชื่นชอบน้องโบครับน้ำตกคอหมูย่างเท่าไหร่ครับจานนี้
หกสิบบาท
เบสิกแล้วส้มตำ
นะคะ
คอหมูจริงๆเลยใช่ไหมแล้วส้มตำกุ้งสดเนี่ยแหละครับ
ส้มตำกุ้งสดแปดสิบบาท
โอ้โห basic ผมกินมาทั่วทิศทั่วไทยแล้วผมรู้ราคา อันนี้ถือว่าเป็นราคาที่ basic สำหรับผมแล้วนะ ชาร์ปคอหมูย่างใส่พริกด้วย เลิศ นะครับต้องกินกับแตงกวานะครับกับเมนูนี้น้ำตกคอหมูย่างจากร้านเจ๊โบส้มตำยำแซ่บนะครับกิน อืมเฮ้ย อร่อย อืม เลิศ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 ขอคำโตๆนะ อืม อร่อยอร่อย นี่ขนาดเมื่อเช้าผมไปทำรายการกินมาแล้วนะ นี่ของย่างอร่อย อืม อร่อย ขออนุญาตใช้มือนะผมต้องกะ ตัวน้ำเขาอะตัวน้ำเขาอร่อย อืม ข้าวเผ็ดน้อยเผ็ดมากบอกเขา ฮะ ต่อไป ตำกุ้งสด ที่เด็ดน้ำปลาร้าสูตรเขาไม่บอกใคร ชิมก่อนเป็นไง มันนัวมากว่ะ มันนัวสุดๆเลยอะน้ำปลาร้าเขาอะเออ อร่อยอร่อย ผมไม่อยากรู้หรอกว่าสูตรเขาใส่อะไรมั่งผมรู้อย่างเดียวอร่อยพอแล้วผมรู้แค่เนี้ย น้ำปลาร้าเขาเด็ดว่ะ เด็ดเด็ดเด็ด อันนี้เป็นตำกุ้งสด กินก่อน อ๋อเขามีนี่ด้วย ผักชีฝรั่ง อืมโบ อร่อย ส้มตำตัวน้ำปลาร้า
ใช่
อืม ตบมือ อร่อย อืม เดี๋ยวกินต่อ ตัวน้ำปลาร้าเขาเจ๋งป่ะ มันเป็นทีเด็ดเขาจริงๆอ่ะเดี๋ยวเอา ข้าวเหนียวจกทีได้ อืม ตัวน้ำปลาร้าเขา มันเป็นทีเด็ดน้ำปลาร้า ข้าวขาหมูย่างครับขาหมูย่างก็อร่อย แต่น่าจะมีเมนูอื่นอีกเยอะแยะนะเดี๋ยวค่อยๆทยอยกิน ไปจะไปหาน้องโบอีกรอบ ส้มตำตำกุ้งสดยกนิ้วให้อันนี้ยกนิ้วเลย แล้วเขาให้กุ้งดูเลยเขาไม่ได้ให้วิญญาณกุ้งกับท่านนะ กุ้งตัวเบ้งๆเลยอือหือ ไปไปหาน้องโบคุณพ่อก่อน คุณพ่อเชิญครับทางนี้ครับคุณพ่อครับ น้องโบขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
อ่ะคุณพ่อเชิญครับผมมาด้วยกันเลย น้องโบฝากร้านนะครับเจ๊โบส้มตำยำแซ่บเมืองพระประแดงเราหน่อยครับผม
ก็อยากฝากเพื่อนๆชาวพระประแดงนะคะ ให้มาทานอาหารอร่อยอะค่ะ อยากให้มาทานนะคะ ราคาก็ไม่แพงราคาย่อมเยานะคะ มาที่นี่ได้ตรงข้ามกับวัดกลางนะคะ มาได้เลยค่ะ
ที่จอดรถมากมายมหาศาลและที่สำคัญขออนุญาตยกได้เลยไหม
ใช่ ระวังค่ะ
ขอยกเลย
ได้
คุณพ่อ อันนี้คือสูตรเราคิดค้นเอง
ใช่
ไม่บอกใครอยากได้มาขายต่างหากไหม
ไม่ค่ะ
เพราะว่า มันโอ้มันตัวนัวไอตัวที่เพิ่มความอร่อยคืออันนี้
อ่า ใช่ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อผมลิ้นร้อยพ่อพันแม่ไม่เหมือนกันแต่ถ้าอยากเห็นอาการ
ใช่
CHANAVEE ทำไมมันถึงเด็ดขนาดนี้มาชิมเอากับร้านพี่โบนะครับยังไงขอบคุณเจ๊โบขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทำรายการในวันนี้นะครับขอบคุณหมวยหมวยเพื่อนผมด้วยเนี่ยมันแอบอยู่หลังกล้องกล้องซูมไปนะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ <laughs>
มันบอกว่าร้านนี้เด็ดจริงเฮ้ยเด็ดจริงมาหมวย ไม่ใช่ได้ผ่านเลย หมวยมันถามพอได้ไหมผ่าน
พี่หมายเขาจะกินต้มซุปเปอร์ทุกวัน
เออเนี่ยเพิ่งจะเห็นไงเดี๋ยวรอบหน้าผมขอมาชิมซุปเปอร์นะนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งร้านดีๆที่ผมบอกเลยว่านำเสนอผมเพิ่งกินครั้งแรกแต่เวลาผมเจอของอร่อยแม่อาการมันเก็บไม่อยู่จริงๆยังไงอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับนะ
ใช่ ใช่ <laughs>
<laughs> ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมคุณพ่อและน้องโบจบอยู่ที่ร้าน
ส้มตำเจโบเจโบส้มตำยำแซ่บค่ะ
เมืองพระประแดงหาเจอง่ายมากเพราะอยู่ใต้สะพานกับรถตรงสะพานใหญ่วัดกลางนั่นเองนะครับนะมีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ
มาได้ ใช่กับรถ
CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอของอร่อยอร่อยเจ๋งๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันด้วยสิครับขอบคุณคุณพ่อครับขอบคุณน้องโบครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ออเดอร์ต่อ
ออเดอร์ต่อค่ะ
ครับทำได้เลยครับผม
ค่ะ
อันนี้เมนูอะไรเขาสั่งครับน้องโบ
มีตำกุ้งสดแล้วก็ตำซั่วกุ้งสดค่ะ
แต่เมื่อกี้ตำกุ้งสดเจ๋งมาก มันอร่อยไอ้มันมันทำให้นัวสุดๆเลยไอ้ตรงน้ำปลาร้าเราอ่ะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ต้องต้องกุ้งตัวใหญ่ถึงจะแบบแซ่บอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ
อันนี้มะละกอก็ขูดเองเอ้ยสับเองเลยค่ะ
สุดยอดอ่ะ